ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวบนมักจกนะครับพาเพื่อนๆมารับชมงานปูชั้นงานยางมะตอย หรือว่าปูแอดฟานนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมอีกสักคลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะไม่มีให้ชมแล้วนะเพราะว่ามันจุดนี้เส้นนี้นะใกล้จะเสร็จแล้วครับ ปูเร็วมากใช้เวลาในการปูเร็วมากนะขออภัยด้วยถ้าเกิดภาพอาจจะย้อนแสงบ้างนะโอ้นี่ปูชั้นสองแล้วนะครับ ชั้นสองหรือชั้นแรกไม่แน่ใจนะจะเป็นชั้นสองครับผมขออนุญาตไปถ่ายทางนู้นแล้วกันเพราะว่ามุมนี้คือร้อนมากนะ โอ้ดูจากไอความร้อนนั่นเพื่อนนี่คือ โอ้โหหลักร้อยองศาเลยนะฮะคือร้อนมากๆนี่ นี่โอ้โหยางผลิตมาใหม่ๆเลยนะครับ ปูด้วยทีมงานผู้รับเหมาที่เข้ามา เอ่อรับผิดชอบนะครับ อ่ะมาดูกันใกล้ๆนะ ก็ จะมีเหล็กทิ่มนะครับ คอยวัดระยะว่าปูนเอ้ยแอดฟานนะครับที่เทไปความหนาได้หรือเปล่าเนาะ โอ้นี่ทับสายไฟ เอาสายไฟออกกันนะเพื่อนนะเดี๋ยวมันละลายครับ เนี่ยก็จะใช้คนบังคับ ทั้งสองฝั่งนั้นเพื่อนนะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะ คอยมีคนบังคับทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็มีทีมงานถือไม้นี่ที่ถืออยู่นี่เขาเรียกว่าไม้สกาวนะครับผมสกาวใจสกาวเดือน <laughs> อ่ะแล้วก็ เนี่ย ไม้ตัวนี้คือไม้วัดระดับนะเพื่อนๆนี่ เขาก็ จะคอยจิ้มวัดระดับ นี่ฮะเขาต้องการความหนาเท่าไหร่ก็จะมีตัวปรับตรงปลายไม้เขานะฮะ ก็คือถ้าต้องการสิบเซนก็ต้องเผื่อ เผื่อยุบตัวตอนที่บดอัดด้วยนะครับ อ่ะ โอ้เทไปแล้วเที่ยวหนึ่งได้แค่นี้ครับหนึ่งดัมนะ นี่คือระยะหนึ่งดัม หนึ่งดัมของรถพ่วงนะเพื่อนๆนี่ ได้ระยะประมาณเท่าไหร่เนี่ย สักแปดเมตรนะครับ อ่ะกำลังถอยเอ่อ มาเทนู่นนะครับอีกเที่ยวหนึ่ง ร้อนมาก อากาศก็ร้อนนะครับแถมยางที่ผลิตมาก็คือร้อน คนที่ทำงานกับเอ่อ ยางมะตอยแบบนี้ก็คือต้องทนความร้อน รองเท้านี่เปื่อยกันเลย รองเท้าที่ใส่นี่เปื่อยกันน่าดูนะครับ นี่เหยียบติดตีนกันเลยทีเดียวนะครับยางพายโค้ดความเหนียวแล้วก็ความร้อนบวกกัน อ่ะมาดู อ๋อถอยโยกอีกทีนะครับไม่ตรงนะเพื่อน นะ รถอ่า พ่วงนะครับ ต้องเทลูกก่อนนะแล้วค่อยเทตัวแม่นะครับ นะตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่รู้สึกจะบิดจะเบี้ยวนะครับ อ่าถอยมาถอยมาครับ ถอยกันยาวๆเลยน่าจะไม่ยากนะครับถอยทางตรงแบบนี้เนาะ อ่าถอยไปแล้วก็ปล่อยเบรกมือนะใส่เกียร์ว่างอ้าวมีคนคอยโบกนะมาซ้ายหน่อยนิดนึงอะไรอย่างนี้ อ่ะ พอ ถอยไปถึงเนาะ พอถอยไปถึงนะครับเขาก็จะมี ลูกยางคอยกิ้งเขาจะมันจะไม่หนีบผ้าใบแล้วเนี่ยผ้าใบแกแล้วเอ้ย ฮะ ผ้าใบขาดนะเนี่ย เนี่ย
ไปไม่เอาขึ้นน่ะ
ผ้าใบไม่เอาขึ้นเหรอ ผ้าใบเนี่ย ผ้าใบ
แล้วไปตู้ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
เอ้ยหลุด อ้าว เอาอยากได้ใหม่อ้าวว่ากันไปครับ ครับผม โอ้โหควันละอุยละอุเลยครับ ขออนุญาตปรับมุมความกว้างของ เอ่อกล้องหน่อยนะฮะ